เชียงใหม่ค่ะในส่วนของการระบายน้ำที่เขื่อนค่ะสำนักงานชลประทานที่ 1 ได้สั่งเร่งพร่องน้ำเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนและอ่างเก็บน้ำขนาดกลางของแม่น้ำปิงเตรียมรับพายุวิภา 21-24 กรกฎาคมนี้ นายอรรถวิทย์ นาควัชระผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 1 เปิดเผยว่าตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาระบุว่าพายุโซนร้อนวิภาจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ทะเลจีนใต้และทำให้ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนบนส่งผลให้เชียงใหม่มีฝนตกหนักถึงหนักมากในห้วงเวลาดังกล่าวจึงได้สั่งการให้โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่แฝกแม่งัดสมบูรณ์ชนพร่องน้ำจากเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนในอัตรา 40 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งเป็นอัตราเต็มศักยภาพสูงสุดนอกจากนี้ยังได้ให้โครงการชลประทานในพื้นที่เร่งพร่องน้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดกลางทุกแห่งอย่างเต็มกำลังเพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่ในการรองรับปริมาณน้ำฝนที่กำลังจะมาถึงรวมถึงได้สั่งการให้เร่งระบายน้ำในแม่น้ำปิงโดยการเปิดบานระบายของประตูระบายน้ำและฝายทุกแห่งอย่างเต็มที่
ทางด้านนายเกื้อกูลมานะสัมพันธ์สกุลครับเป็นผู้อำนวยการโครงการชลประทานเชียงใหม่เนี่ยท่านก็บอกว่าจากสถานการณ์ฝนตกอย่างต่อเนื่องในจังหวัดเชียงใหม่ทางโครงการชลประทานเชียงใหม่เองเนี่ยก็ได้มีการเร่งระบายเร่งพร่องน้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดกลางให้อยู่ในเกณฑ์ควบคุมครับจะได้รองรับปริมาณน้ำฝนที่จะตกลงมาตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 24 กรกฎาคมครับปัจจุบันเนี่ยมีอ่างเก็บน้ำขนาดกลางที่มีปริมาณน้ำเนี่ยร้อยละ 70-80 จำนวน 5 แห่งด้วยกันไม่ว่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำบ้านแม่ตะไคร้อ่างเก็บน้ำแม่โกนอ่างเก็บน้ำสันหนองอ่างเก็บน้ำห้วยมะนาวและอ่างเก็บน้ำแม่ตุครับรวมไปถึงอ่างเก็บน้ำที่มีความจุมากกว่าร้อยละ 80% เนี่ยจำนวน 2 แห่งด้วยกันก็คืออ่างเก็บน้ำแม่จอกหลวงและอ่างเก็บน้ำแม่ค้อนนะครับซึ่งได้มีการกำชับให้ทุกฝ่ายนั้นติดตามและเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องครับและต้องมีการรายงานเหตุการณ์อุทกภัยอย่างทันท่วงทีเพื่อที่จะลดผลกระทบให้กับพี่น้องประชาชนนั่นเองครับ